มาแซมข้าวจ้ะเพื่อนๆ หว่านข้าวมันไม่ขึ้น การทำนามีความเสี่ยง เพราะหว่านตอนหว่านเราใช้เครื่องพ่นเอาเนาะ ทีนี้มันไม่ค่อยขึ้นเลยมาแซม การทำนามีความเสี่ยงนะเพื่อนๆ เสี่ยงกับฝนแล้วก็เสี่ยงกับข้าวไม่ขึ้นนี่แหละ เอาข้าวเปลือกมาซ้ำจ้ะเพื่อนๆ ดูหว่านแล้วมันไม่ค่อยขึ้นเนาะ อันนี้ 2 อาทิตย์แล้วฝนมันไม่มา เราก็มาซ้ำเพื่อนๆ เอ้ย มันจะขึ้นให้นี่ ขึ้นให้บ่นี้ มันขึ้นมาแต่มันบางเกินเนาะ มันจะเหมือนปีที่แล้วละมั้ง ปีที่แล้วมันก็บางบาง ใช้เครื่องพ่นแล้วมัน เราว่ามันหนาแล้ว แต่ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้เพื่อนดู บะล่อมบะแลม มองเห็นไหม นี่มันขึ้นต้นสองต้น แล้วมันก็หายไปเลย มันโล้นไปเพื่อนเลยนะ การทำนามีความเสี่ยงนะ เสี่ยงกับฝน เสี่ยงกับข้าวไม่ขึ้นเนี่ย เราก็มากลบๆ อย่างนี้เอา หว่านไปแล้วเพื่อนๆ พี่หว่านซ้ำไปหมดแล้วนะ ทำนามันไม่ถูกเลยสักปีหนึ่งนะ มันคงจะขึ้นให้อยู่นะ แต่นกก็เยอะ นกมันมากิน ดูไปมันไม่มีขึ้นเลยนะ มันเป็นโล้นๆ ยังไง ถ้ามันขึ้นมันจะเขียวชอุ่ม อันนี้มันจะรอดกับนกนี่แหละ พี่ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ ถ้าขึ้นให้ก็ดี ถ้าไม่ขึ้นให้ก็ปล่อยนะ แต่ถ้าจะมาดำเอาไม่ไหวแล้ว แก่แล้ว ปวดหลัง เพื่อนเห็นไหม พี่ก็ทำเอาอย่างนี้แหละ วันอาทิตย์พากันมาดูข้าว นึกว่าแต่ข้าวจะเขียวชอุ่ม มันไม่ใช่เลยนะ มันไม่มีข้าวเขียวชอุ่มเลยเพื่อน ขึ้นต้นสองต้นอยู่ เหนื่อยอีกแล้ว <laughs> บายบายจ้ะ